แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่า บ่ายๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมคงดูรายการแซ่บพาซ่าแหมท้องว่างหาของว่างมาทานเล่นได้เลยครับวันนี้ในรายการเรามีของว่างที่ดีต่อสุขภาพเพิ่มปริมาณไขมันดีและลดไขมันเลวออกจากร่างกายของเรา
อืม อุ๊ย งั้นสงสัยต้องกินเยอะๆแล้ว ป๊อปปี้จะได้ออกไปไกล
เอ้ยพี่ฝนเดี๋ยวก่อนผมหมายถึงไขมันเลวไม่ใช่ผมเลว
ๆ อ๋ออ๋อเหรอ
ผมรู้ฮะว่าผมเลวใช่สิใช่สิน้อยใจ
<laughs> อ๋อแซวแซวนิดนึง แต่จะบอกเลยค่ะว่าของว่างที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ
<laughs>
คือเขามีสูตรมานานกว่าร้อยปีและ
อืม
อร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็มันๆด้วย
อุ้ยอดใจไม่ไหวแล้วไปพบคุณแพมแป๊บหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ รอแจกของรางวัลให้ท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงรับสายเราในวันนี้นะคะ จะได้รับเป็นหม้ออบลมร้อนจากสมาร์ทโฮมนั่นเองใครอยากได้ของรางวัลดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถส่งรายชื่อเข้ามาใน ไลน์ แอดแซ่บพาซ่าได้เลยค่ะ ส่วนไทยแซ่บในวันนี้ไปดูกันต่อดีกว่าว่าป๊อปปี้และพี่น้ำฝนมีอะไรดีๆ มานำเสนอค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเต้ค่ะ เจ้าของแบรนด์มะม่วงหิมพานต์เผาแม่เฒ่าเอียดค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ะ
สวัสดีครับสวัสดี
รับพี่เต
สวัสดีค่
ครับ ส้วัสดี
จุด
ะ
ครับ
เด่นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของพี่เต้นี่คืออะไรครับ
เราใช้กรรมวิธีเผาแบบดั้งเดิมสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมกว่าร้อยปีครับกรรมวิธีตามท้องตลาดเดิมทีมันมีประมาณสี่
อืม
สี่วิธี
อ่าเดี๋ยวนะ
มีอะไรบ้างคะ
อืมมีอะไรบ้างครับ
มีวิธีการต้ม
ต้ม
มีวิธีการทอด
ทอดอ๋อทอดที่ทั่วไปที่จะเห็นว่ามีไก่เห็นมีน้ำมันเคลือบอยู่
ก็จะมีน้ำมัน
ใช
นิดนึง่
ใช่มีวิธีการคั่ว
คั่วอันนี้ก็คือเหมือนเกาลัดอะไรประมาณนั้นไหมฮะ
อืม
ถูกต้องวิธีสุดท้ายคือ
อ่า
อ๋อ
วิธีของเราคือวิธีการเผา
ทำไมเราเลือกวิธีการเผาล่ะคะ
ใช่
กรรมวิธีการเผาทำให้คงความหอมของเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ
แล้วก็ก็คงคืวามหวานฟรุตตี้เป็นธรรมชาติของเม็ดถั่ว
ม
อ๋อแสดงว่าเราจะยังคงทุกอย่างที่เป็น original ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไว้
ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้อง
เมื่อกี้ที่ขึ้นอยู่บน วี ที อาร์ นี่คือคุณแม่เหรอครับคุณแม่เฒ่าเอียดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแม่เฒ่าเอียดตอนปัจจุบันอายุแปดสิบสองปีแล้ว
โอ
โอ้
ครั้บก็แม่ของแม่เฒ่าเอียดอีกกรรมวิธีสืบต่อมารุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นอะไรก็ร้อยกว่าปีแล้วใช่ครับใช่ครับ
จนมาเป็นคุณเต้ โอ
อ๋อ ทีนี้แอ้บสงสัยว่าวิธีการเผากับวิธีการคั่วเนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะพี่เต้
อืม
ถ้าวิธีการคั่วเม็ดอ่าเม็ดจะไม่โดนไฟ
เม็ดจะไม่โดนไฟถ้าคั่ว
เหมือนเกาลัดที่บอกเลยฮะ
อ่าก็โดนหิน
มันกลิ่นหอมมันจะน้อยกว่า
โดนนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แทบไม่โดนไม่โดนเลยวิธีคั่ววิธี
แทบไม่โดนอ๋อ
อืม
คั่วไม่โดนไฟเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็นวิธีการเผาอะไฟมันโดนที่เม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจะเป็นสีดำเลยฮะ
อ๋
เม็ดเป็นดำเลยฮะ
อ๋อ
อ
ใช่
คำว่าโดนเม็ดคือโดนเปลือกของเม็ดก่อนนะก่อนที่เราจะปะเทาะอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยความหอมกลิ่นของความเผานิดนึง
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช
จะอว่นอยู่ในเม็ดเวลาเราทานใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องมันเลยมีกลิ่นเหกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เป็นพิเศษ
อ๋
อ๋ออันอันนี้คือยัง
ใช่ครับ
อ
ก่อนเผาใช่ไหมฮะที่ขึ้นอยู่บนบนหน้าจอ
อาใช่นั่นคือก่อนเผา
แล้วเผาเสร็จ
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้คือเม็ดเม็ดแบบ ใหญ่ ๆ อย่างงี้เลยใช่ครับ
อ๋อ มันมีเปลือกอยู่ข้างนอกอยู่
สีน้ำตาล มีเปลือกเป็นเปลือกแข็งๆ
แต่ว่าถ้าแบบนี้คือเผาเสร็จแล้ว
เผาเสร็จแล้ว เผาเสร็จแล้ว อันนี้คือทานแบบมีเปลือกได้ด้วยครับ
เปลือกนิดหน่อย
อ๋อ
เปลือกนิดหน่อย
มีประโยชน์ด้วย
ใช่ มีประโยชน์เยอะครับ ใช่ครับ
อ๋อ
โอ๊ย แต่คือผมเข้าใจนะ เพราะว่าบางท่านจะชอบทานแบบมีเปลือกแบบนิดหนึ่งเพราะเพราะจะมีความ
ใช่ครับใช่
เขาเรียกว่าขม
ตัดเลี่ยน ขมน้อย
น้อยๆ
ๆใช่ครับ
ตัดเลี่ยนเวลาทานมะม่วงหิ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปแล้วเวลาทานเยอะๆเนี่ยจะมีความ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย อยากทานอะไรที่มันตัดกันบ้าง
ใช่ๆ
มีแบบมีเปลือกก็เป็นอีก texture หนึ่งที่ work
ถูกต้องใช่ครับ
อืม
นะ
ใช่ครับ
เอาจริง ๆ ฝนก็ไม่เคยทานแบบนี้ เพิ่งมาได้ชิมวันเนี้ยก่อนเข้า
โอ้
อืม
รายการ
เป็นไงบ้างครับ?
แล้วพอชิมอะมันรู้สึกเหมือนแบบว่าไอ้เปลือกข้างนอกมันจะมีความติดขมนิดหนึ่ง
อา
อืม
แต่เวลาเราเคี้ยวไปแล้วทั้งเม็ดอะมันกลับอร่อย
ใช่ ใช่
มันมันและหอมแบบ
เออ
เฮ้ย ไม่ได้
หวานติดปลายลิ้นด้วย
ไม่ได้แบบน่ากลัวอย่างที่เราคิด
ใช่ใช่ครับ
และต้องบอกนะแบบมีเปลือกเนี่ยแร่ธาตุที่เปลือกเขาเยอะมากๆนะ
อ
ใช่ครับใช่
เวลาทานืก็ดีต่อสุขภาพด้วยเช่น
ม
ถูกต้องครับ
เดียวกัน
แต่ว่ามีให้เลือกแบบนี้เลย
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแบบได้เปลือกเลย ก็เอาแบบนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ
อื
อืม ก็คือเป็น original ใช่ไหม
ม
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับเป็นแบบประจำ
แบบ original นี่คือเราผสมอะไรไหมฮะ หรือแบบก็คือเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ทุกอย่างธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อ
นี่น่าสนใจืมากนะ
อาใช่ครับใช่ครับ
ม
ครับอ่ะเห็นว่าอันนี้มาอีกรสชาติหนึ่งแบบคั่วเกลือหิมาลายันนะฮะ
ใช่ครับ เกลือมีแร่ธาตุแบบอุดมด้วย ส แร่ธาตุมากกว่า แปดสิบ ชนิด
อ๋
อื้อหือ
ดีต่อร่างกายแล้วก็มีโซเดียมต่
อ
โซเดียม
อ้อ
ำใช่ครับ
ต่ำ
ใช่ครับ
ใครกินแล้วแบบว่าวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานกลัวหน้าบวมก็นี่ได้เลย
อื
<laughs> ใช่ครับ
ทานก็ไม่ต้องกลัวเลยไม่อม
ม
ใช่ครับ
ไม่อมเกลือด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนาะอาแล้วก็มีแบบอะไรอีกบ้างคะ?
เอ่อ พริกคั่วผสมพริกคั่วเพื่อตัดเลี่ยน พริกเราไม่ได้เผ็ดมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันถัดไปคือไข่เค็มไชยา
อืม
เป็นของดีทางภาคใต้
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ใช่ครับ
มีอันนี้เป็นพริกก่อน
อ่ะ
พริกก่อนใช่ครับ
พริกอันนี้พริกเราก็เอาไปเหมือนแบบว่า
เอาไปคั่ว
คั่วก่อน มันก็จะหอมพริกไปด้วย
ใช่ หอมพริก ใช่ครับ แล้วก็ไม่เผ็ด
อ๋อไม่เผ็ดด้วย
โอ้
ใช่ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าแค่ได้ความหอม
ใช่ความหอมเราเม็ดพริกออกอะครับ
อื
นี่โอ้โหดูดูดู
ครับ
ม
ดูโอ้โหพอทานด้วยกันเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะ เมื่อกี้ผมมีโอกาสลองทานพริกคั่วของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ กรอบใช่ไหมครับ
เขาคั่วกรอบมากแล้วไม่อย่างที่บอกไม่เผ็ด
ใช่ครับใช่
อ
มาก
ถูกต้องครับ
พอทานแล้วเพลิน
า
เนี่ยผมพูดตรงนะ เดี๋ยวจบรายการเนี่ยเพลินแน่นอน
ต่อ ต่อ <chuckles>
ต่อเลยไปยืนทานต่ออ่ะถัดมาที่ไข่เค็มชายา
<laughs> ไข่เค็มเราใช้ เอาไข่เค็มจริง ๆ อะครับไปคลุกที่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เป็นไข่เค็มไชยาเลยครับ
อ๋
อืม
อืม
อ
ของเราข้อจุดเด่นมันจะ มันไม่ค่อยเหม็นคาว
อืม
ใช่ ปกติถ้า ถ้า ถ้าเป็นไข่เค็มทั่วไปอาจจะเหม็นคาว
อื
อ๋
อืม ครับ
ม
อ
ๆ
และ
โอ้โห
ไข่เค็ม
อีก หนึ่ง รสชาติ
อันนี้คือต้มยำอะ เป็น เป็นสูตรที่ขายดีสำหรับชาวต่างชาติ
อืมยังไงฮะ
ครับ
อืม
คือขึ้นชื่ออยู่แล้วต้มยำประเทศเรา
เวลาต่างชาติเขา
ค่ะ
ใช่
มาต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง
ถูกต้องครับ
นี่เรามานี่
<chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ
เลย
ก็คือ แค่ แค่เจอคำว่าต้มยำต่างชาติหยิบเลย
อ๋
นี่
อา
อ
แล้วเป็นไงฮะ
ก็
พอเขาทานเม็ดแรก
ชอบ สั่งซื้อซ้ำ
สั่ <laughs> งซื้อซ้ำ
ติดใจ
ติดใจกลับมาซื้ออีก
เนาะ แล้วป๊อปปี้ทานแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ต้มยำ
เมื่อกี้ผมก็ทานไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
อา
อืม
ทานทั้งตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์พร้อมกับพริก
ครับ อา
คุณเชื่อไหมว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะมีความมันใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ก็จะมีความมันแบบต้มยำ
ถูกต้องครับ
อืม
และทานคู่กับพริกจะมีความเผ็ดแซ่บเปรี้ยว
อ๋อ
อาใช่ครับ
ทุกอย่างเข้ากันมาก ก็เหมือนเราทานต้มยำแต่เป็น
ใช่ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยมาก
มันๆโอ้ราคายังไงบ้างคะพี่เต้
ใช่ครับ
อืม
กระปุกเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวซองอะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยครับ คือสี่สิบห้า
ครับ
บาทครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วแต่เลือกเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
จะเป็นซองเล็ก ๆ ก็ได้ หรืออยากได้เยอะ
ใช่
ๆ เป็นกระปุกก็ได้เหมือนกัน
ใช่
สั่งได้เลย
แต่ ใช่ครับ แต่ถ้าเกิด original ครับ มีแบบเป็นโลขายด้วย
อันนี้เหรอคะ?
มีเป็นโลด้วย
ใช่ครับ ถ้าแบบไม่มีเปลือกโลละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับถ้าแบบ
นี่
อ๋อ
ถ้าแบบมีเปลือกโลละ หกร้อยห้าสิบครับ
อันนี้เป็นกิโลเลย เอา เอาแบบว่าทานกันให้แบบหนำใจไป
หนำเลย
ทั้งครอบครัวยังได้
เลย
ถูกต้องครับ
เลยแต่พอเราเปลี่ยนจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ธรรมดาที่เป็นเม็ดแบบเนี้ย
เออ
ใช่ครับ
มาเป็นแป้งเหรอฮะ อันนี้คือยังไงที่อยู่ด้านหน้าผม
ใช่ครับ
เอออันนี้แปลกใหม่เนาะ
นี่คืออะไรฮะอธิบายเราหน่อย
คือเรา เราใช้จุดเด่นของเม็ดมะม่วงหินเผาอะมาทำเป็นแป้ง จุดเด่นของแป้งอะครับ มันจะไม่มีกลูเตนนะครับ แล้วก็
อื
อ๋อ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ม
มีโปรตีนสูง มีวิตามินบีนะครับ
เออ
ทำให้เราแบบกิน กินแล้วไม่รู้สึกผิดอะ ดีต่อสุขภาพด้วย
เราเอามาทำอะไรได้บ้างคะพี่เต้
ดีต่อสุขภาพ
อ๋อ มาทำเบเกอรีนะครับ เอ่อ คุกกี้แล้วก็แป้งเนื้อหนักได้เยอะแยะ
อืม
หรือที่นี่คือ คือรูป
นี่คือลองทำมาให้เห็น
พรอดักต์ที่ ใช่ ๆ มันทำให้เห็นว่าแป้งนี้สามารถทำเบเกอรีได้มากมายครับ
จริง ๆเหมือนแทนแป้งสาลีไปเลย
ถูกต้องครับ แล้วมีประโยชน์ด้วย
แล้วกลิ่นมันจะแตกต่างกับแป้งสาลีไหมฮะ
เพราะเราใช้แป้ง เราใช้เม็ดมะม่วงเผามาทำเป็นแป้ง กลิ่นเลยมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ มีกลิ่นหอม
อืม
ๆ ไหมคะ?
หอม ๆ ของ ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ อ่า อือ เผาเบา ๆ อาอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่าคนทำเบเกอรี่น่าสนใจนะกับการเปลี่ยนสูตรนิดนึงรสชาติที่อาจจะอร่อยมากขึ้น
น่าสน อืม
ใช่ ถ้าถ้า
ขายไง?
ขายราคายังไงครับกล่องหนึ่ง
อันนี้กล่องละ ตัวนี้เป็นสูตรพรีเมียม กล่องละร้อย สามร้อยห้าสิบ ครับ
สามร้อยห้าสิบ
อืม
ใช่ครับ
เนาะก็เยอะอยู่นะ
ใช้ได้เยอะนี่ต้องสิบเจ็ด
ใช่ครับใช่ครับ
ครั้งใช่ไหมฮะ ประมาณเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
อ่ะถัดมานี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังแบบพัฒนาอยู่เลย
ม
ใช่ครับตัวสุดท้าย
ตัวซ้ายมือผมนี่เลยนี่คืออะไรครับ
ครับ เป็นน้ำม่วง อ่า น้ำ น้ำมันมะม่วงหิมพานต์นะครับ เป็น ก็
เออ
อืม
ใช้น้ำมันจากเผาอะมาทำเป็น อ่า น้ำมันมะม่วงหิมพานต์เนี่ยครับ
อ๋อ
ใช้ทาน
อ๋อ
เอ่อ คู่เป็นน้ำสลัดก็ได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของน้ำมันนะครับ มันจะมีในส่วนของพวกโอเมกา สามหกเก้า
อุ๊ย ที่มีอยู่ในปลาแซลมอน
ใช่ใช่ครับ
ครบเลยอะ
ก็คือไขมันดีทั้งหมด
ไขมันดีใช่ครับ
อ้อ
ซึ่งต้องบอกว่าช่วยบำรุงเมื่อพวกแบบความดันโรคหัวใจต่างๆเนี่ยคือสามารถที่จะอยู่ในร่างกายเราแล้วรู้สึกไม่ผิด
อ
ถูกต้องครับ
และดีต่อร่างกายด้วย
ืมเนาะ เอาไปใส่สลัดก็ได้ หรือว่าเอาไปทำ
ใช่ครับ
cooking แบบอาหารเล็ก ๆน้อยๆได้
ใช่ครับ
ผัด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอาไปใส่น้ำมันแทนคุกกี้ก็ได้ครับ
อ๋
อา
อื ม อ๋อก็ผสมกันก็ได้
อ
ผสมกันก็ได้อีกตีกับ
อีก อันนี้
ครับ
โอ้นี่คือน้ำมันตัวนี้เป็นสายคีโตนี่ก็คือทานได้
ทานได้ครับ
ถ้าเทียบกับน้ำมันมะกอกนี่คือเราก็มีความแตกต่าง
เอ
เรื่องของกลิ่น่เรื่องของอะไรด้วยถูกไหมครับ
อ ใช่เราเรามีความแตกต่างเรื่องของกลิ่นใช่ครับมีสาม
อา
มีโอเมกา
อ๋อ
สามหกเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ตอนนี้เนี่ยหลายคนอยากจะอุดหนุนแล้ว
ใช
ครับ
มีเบอร์โทรหรือว่าร้านอยู่ตรงไหนบ้างบอกเราได้ไหมฮะ
่
เอ่อ ตอนนี้เรามีวางขายที่ เอ่อ พารากอนนะครับ สยามพารากอน
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เอ่อ เลมอนฟาร์มโกลเด้นเพลส
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค้นหา
ค่ะ
ครับ
คำว่ามะม่วงหิมพานต์เผาแม่เฒ่าเอียดครับ
อา
จะเจอทุกแพลตฟอร์มเลยครับ เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ไลน์ เว็บไซต์ Shopee Lazada มีหมดครับผม
เบอร์โทรให้เราหน่อยได้ไหมครับพี่เต้
ศูนย์แปดสี่ ครับ สองสองแปดเก้า สองสี่หก ครับ
นี่พี่เต้นิดนึงมีโปรโมชั่นไหมวันนี้
ครับ วันนี้ครับสำหรับคนที่มาผ่านรายการนะครับซื้อแซ่บพาซ่านะครับ
แซ่บพาซ่า
ซื้อครบ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีหมดเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ครับผมส่งฟรีครับ
ส่งฟรีไปอีกดีอะ คุณผู้ชมสั่งกันเยอะ
ได้ครับ
ๆ นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เต้มากเลยค่
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ะ
ับขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ
ในช่วงหน้าครับกับไทยซ่ารายการจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะมีอะไรอร่อยๆให้เรารับประทานกัน พักสักครู่เดียวครับ
แซ่บ พลาซ่า